ความหมายของ POLYMER นะครับ POLYMER เป็นสารโมเลกุลขนาดใหญ่ POLYMER จะประกอบไปด้วยหน่วยซ้ำกันของโมโนเมอร์หลายๆหน่วยมาทำปฏิกิริยากัน โมโนเมอร์นี้จัดเป็นสารไมโครโมเลกุลชนิดหนึ่ง POLYMER ที่ประกอบไปด้วยหน่วยย่อยหรือโมโนเมอร์ชนิดเดียวกันจัดเป็น โฮโม POLYMER แต่ถ้ามีโมโนเมอร์ต่างกันตั้งแต่1ชนิดขึ้นไปจัดเป็นโค POLYMER สารบางอย่างที่มีคุณสมบัติ POLYMER เช่น สารพวกไขมันที่มีแต่ละหน่วยไม่ซ้ำกัน นั้นจะเป็นเพียงสาร แมคโครโมเลกุลเท่านั้นไม่จัดเป็น POLYMER POLYMER มีทั้งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติและ POLYMER สังเคราะห์ POLYMER ที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติสามารถพบได้ในสิ่งมีชีวิตทุกชนิดโดย POLYMER ธรรมชาติเหล่านี้เป็นสิ่งที่สิ่งมีชีวิตผลิตขึ้นโดยอาศัยกระบวนการทางเคมีต่างๆที่เกิดขึ้นภายในเซลล์และมีการสะสมเก็บไว้ ใช้ประโยชน์ตามส่วนต่างๆดังนั้น POLYMER ธรรมชาติจึงมีความแตกต่างกันไปตามชนิดของสิ่งมีชีวิตและตำแหน่งที่พบสิ่งมีชีวิต POLYMER สังเคราะห์เกิดจากการสังเคราะห์ขึ้นโดยมนุษย์โดยวิธีการนำสารโมโนเมอร์จำนวนมากมาทำปฏิกิริยาเคมีภายใต้สภาวะที่เหมาะสมทำให้โมโนเมอร์เหล่านั้นเกิดพันธะโคเวเลนต์ต่อกันกลายเป็นโมเลกุล POLYMER โดยสารโมโนเมอร์ ที่มักใช้เป็นสารตั้งต้นในกระบวนการสังเคราะห์ POLYMER คือสาร ไฮโดรคาร์บอนที่เป็นผลพลอยได้จากการกลั่นน้ำมันดิบและการแยกแก๊สธรรมชาติเช่น เอทิลีน สไตรีน สมบัติของ POLYMER นะครับ 1. ทนต่อสารเคมี สังเกตได้จากน้ำยาทำความสะอาดต่างๆภายในบ้านนะครับที่มักมีบรรจุภัณฑ์ทำจากพลาสติก น้ำยาเหล่านี้มีความรุนแรงที่ สร้างความระคายเคืองต่อผิวหนังดวงตา แต่สำหรับพลาสติกแล้วสามารถทนทานต่อสารเคมีเหล่านี้ได้แม้ว่าตัวทำละลาย พลาสติกบางชนิดได้ง่ายแต่พลาสติกส่วนใหญ่ก็ยังทนทานต่อสารเคมีและความปลอดภัยอยู่ดีครับ 2 นะครับ ทนทานต่อแรงกระแทกพลาสติกบางชนิดมีความทนทานต่อแรงกระแทกการใช้ที่สมบุกสมบันซึ่งถูกนำมาใช้ผลิตกระเป๋าเดินทางกันชนรถยนต์ครับ 3. มีความยืดหยุ่น พอลิเมอร์บางชนิดสามารถทำให้ร้อนและเปลี่ยนรูปร่างได้ครั้งแล้วครั้งเล่า ซึ่งสมบัตินี้ทำง่ายต่อกระบวนการผลิตและสะดวกต่อการรีไซเคิล สามารถนำเป็นอุปกรณ์บรรจุภัณฑ์ อาหารและการฉีดขึ้นรูปได้ครับ 4. เป็นทั้งฉนวนความร้อนและฉนวนไฟฟ้า พอลิเมอร์ เป็นทั้งฉนวนความร้อนและฉนวนไฟฟ้า ด้วยสมบัตินี้เราจึงเห็นอุปกรณ์จำพวกสายไฟ ปลั๊กไฟฟ้า ผลิต หรือถูกห่อหุ้มด้วยวัสดุพอลิเมอร์ ส่วนสมบัติเป็นฉนวนความร้อนจะเห็นได้ชัดเจนจากหูหม้อหรือด้ามกระทะที่ทำจากพอลิเมอร์ ซึ่งจะช่วยให้เราสามารถทำอาหารได้อย่างสะดวกขึ้นครับ 5. มีน้ำหนักเบา พอลิเมอร์มีน้ำหนักเบา ซึ่งระดับความแข็งแรงและน้ำหนักของพอลิเมอร์นั้นจะแปรผันกัน อย่างมีนัยสำคัญ ดังนั้นจึงมีการนำไปประยุกต์ใช้อย่างหลากหลาย ตั้งแต่ของเล่นเด็กไปจนถึงโครงสร้างของสถานีอวกาศ นอกจากนี้พอลิเมอร์บางชนิดสามารถลอยน้ำได้ ขณะที่บางชนิดก็จมน้ำ แต่เมื่อเทียบกับความหนาแน่นระหว่างหินกับคอนกรีต พลาสติกทุกชนิดเบากว่าวัสดุทุกชนิดที่กล่าวมา